สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับคุณครูผกามาศนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันต่อนะคะ แต่ว่านะคะหัวข้อในวันนี้นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบนะคะจำนวนคละกับจำนวนคละนะคะ แล้วก็จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของการเปรียบเทียบจำนวนคละกับจำนวนคละนั้นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปรียบเทียบจำนวนนับของจำนวนคละก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าจำนวนนับเท่ากันนะคะ เราจึงทำการเปรียบเทียบเศษส่วนต่อนะคะ อาจจะฟังดูงงใช่ไหมคะ ครูขยายความให้นะคะ ในการเปรียบเทียบจำนวนคละกับจำนวนคละนั้นนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 ก็คือถ้าจำนวนนับไม่เท่ากันนะคะ กับกรณีที่2นะคะ ถ้าเกิดจำนวนนับมันเท่ากันนะคะ มาดูในกรณีแรกนะคะ ถ้าจำนวนนับไม่เท่ากันนั้นนะคะวิธีการก็คือถ้าเกิดจำนวนนับของเศษส่วนใดมากกว่านะคะจำนวนคละนั้นก็จะมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดจำนวนนับมันเท่ากันนะคะ เราจะใช้วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนต่อนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ จงเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะ ก็คือ2เศษ5ส่วน12กับ3เศษ5ส่วน8นะคะ วิธีการทำนะคะ 1 ก็คือให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนจำนวนนับอยู่ตรงไหนนะคะจำนวนนับจะอยู่ ข้างหน้าเศษส่วนนะคะ อย่าง ตัวเลขที่โจทย์ให้มานะคะจำนวนนับนะคะก็คือ2กับ3นะคะ ให้เปรียบเทียบกันก่อนนะคะ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า2กับ3เนี่ยนะคะมันมีค่าไม่เท่ากันถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ยขั้นตอนที่2ก็คือนะคะถ้าจำนวนนับใดมากกว่านะคะจำนวนคละนั้นก็จะมากกว่าเนาะดังนั้นวิธีการทำนะคะเราจะเปรียบเทียบ2เศษ5ส่วน12กับ3เศษ5ส่วน8นะคะ เราก็จะพบว่า2เนี่ยมีค่าน้อยกว่า3นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ออกมาว่านะคะ2เศษ5ส่วน12เนี่ยก็จะมีค่าน้อยกว่า3เศษ5ส่วน8ไปเลยนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะได้ออกมาเป็น2เศษ5ส่วน12นะคะ น้อยกว่า3เศษ5ส่วน8นะคะ อันนี้ง่ายๆนะคะในกรณีที่ จำนวนนับมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ไปดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะบอกว่าจงแสดงวิธีการเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะ โจทย์ให้มาก็คือ4เศษ2ส่วน3นะคะกับ4เศษ3ส่วน4นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในกรณีนี้นะคะจำนวนนับนะคะจะมีค่าเท่ากันเลยนะคะ ดังนั้น1นะคะถ้าเราเปรียบเทียบจำนวนนับแล้วนะคะจำนวนนับมันเท่ากันแบบนี้ ให้ไปดูที่ขั้นตอนที่2ก็คือให้เปรียบเทียบเศษส่วนต่อนะคะดังนั้นครูจะแสดงวิธีทำนะคะก็จะได้ออกมาโดยการเริ่มจากนะคะ4กับ4มันมีค่าเท่ากันเนาะดังนั้นนะคะเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนตัวข้างหลังนะคะก็คือเศษ2ส่วน3กับเศษ3ส่วน4นะคะทีนี้นะคะเปรียบเทียบยังไงนะคะเมื่อคาบก่อนหน้านี้ครูได้อธิบายไปแล้ววิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะเราก็เอาวิธีนั้นแหละมาใช้เนาะ ทีนี้วิธีการทำนะคะเราก็จะเริ่มจากต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะโดยการเอาตัวส่วนนี่แหละไปหาคอรนอนะคะ เราก็จะหาคอรนอของ3กับ4นะคะซึ่ง3กับ4เนี่ยคอรนอครูหามาให้แล้วนะคะก็คือ12เนาะ จากนั้นเราก็มาทำตัวส่วนเนี่ยให้มีค่าเท่ากับ12กันนะคะโดยเริ่มจากนะคะตัวแรกนะคะก็คือเศษ2ส่วน3เศษ2ส่วน3นะคะ3ตัวนี้ครูต้องทำให้ได้มีค่าเท่ากับ12ดังนั้นครูก็เลยคูณ4เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้ออกมานะคะเป็นเศษส่วนตัวใหม่ก็คือเศษ8ส่วน12นะคะ เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะเราก็ไปดูอีกจำนวนหนึ่งนะคะอีกจำนวนหนึ่งก็คือเศษ3ส่วน4นะคะ ไปดูที่ตัวส่วนเนาะตัวส่วนคือ4นะคะเราก็ไปดูว่า4เนี่ยมันคูณอะไรเราได้12นะคะซึ่งนะคะ4เนี่ยมันคูณกับ3แล้วได้12ดังนั้นครูก็เลยเอา3เนี่ยไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้เศษส่วนตัวใหม่ออกมาก็คือเศษ9ส่วน12นะคะครูก็เอาเศษส่วนตัวใหม่2ตัวนี้แหละค่ะมาเปรียบเทียบกันต่อนะคะ มันก็จะได้ออกมาว่านะคะ ตัวเศษเนี่ยนะคะตัวแรกเป็น8ตัวที่2เป็น9นะคะ8มันน้อยกว่า9ดังนั้นครูก็เลยใส่เครื่องหมายน้อยกว่าเข้าไปนะคะ แสดงว่านะคะเราก็จะได้ออกมาว่านะคะเศษ2ส่วน3เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าเศษ3ส่วน4นะคะดังนั้นนะคะเราก็จะได้ออกมานะคะว่า4เศษ2ส่วน3น้อยกว่า4เศษ3ส่วน4ด้วยนะคะดังนั้นก็เลยได้คำตอบในข้อนี้ออกมาเป็นนะคะ4เศษ2ส่วน3น้อยกว่า4เศษ3ส่วน4นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการทำนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละบ้างนะคะการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ วิธีการทำนะคะอาจจะ เขียนจำนวนคละเนี่ยให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะจากนั้นก็ใช้วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนต่อนะคะหรือนะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็จะเขียนเศษเกินเนี่ยให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะแล้วจึงทำการเปรียบเทียบจำนวนคละต่อนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะมีอยู่2วิธี 1. เปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินจากนั้นนะคะเปรียบเทียบในรูปแบบของเศษส่วนต่อนะคะกับวิธีที่2ก็คือนะคะเขียนเศษเกินเนี่ยให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะเสร็จแล้วก็เปรียบเทียบจำนวนคละต่อเนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างในข้อที่3นะคะเขาบอกว่า จงแสดงวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ ตัวเลขที่เขาให้มานะคะก็คือ6เศษ4ส่วน5นะคะกับเศษ37ส่วน6นะคะ วิธีการทำนะคะ ในข้อนี้ครูขอเลือกใช้วิธีการแบบเปรียบเทียบจำนวนคละกับจำนวนคละนะคะ ดังนั้นวิธีการทำครูก็จะเริ่มจากนะคะเปลี่ยนเศษเกินนะคะให้เป็นจำนวนคละนะคะเศษเกินของเราก็คือเศษ37ส่วน6เนาะเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะคะ ดังนั้นนะคะครูเปลี่ยนออกมาแล้วนะคะเศษ37นะคะส่วน6นะคะเปลี่ยนออกมาเป็นจำนวนคละก็จะได้ออกมาเป็น6เศษ1ส่วน6นะคะ ใครงงว่าเปลี่ยนยังไงนะคะนักเรียนย้อนกลับไปดูนะคะครูเคยสรุปให้นักเรียนฟังแล้วรอบหนึ่งว่าวิธีการเปลี่ยนเศษเกินมาเป็นจำนวนคละเนี่ยทำยังไง ทีนี้นะคะพอครูได้ จำนวนคละออกมาแล้วนะคะครูก็มาเปรียบเทียบจำนวนคละ2จำนวนนี้กันนะคะ ก็คือให้มาดูนะคะระหว่าง6เศษ4ส่วน5นะคะมาเปรียบเทียบกับ6เศษ1ส่วน6นะคะทีนี้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะอย่างแรกเลยเราก็ต้องไปดูจำนวนนับก่อนซึ่งจำนวนนับของมันนะคะก็คือจะอยู่ข้างหน้าเนาะจำนวนนับของจำนวนคละทั้งสองเนี่ยก็คือ6กับ6นะคะซึ่ง6กับ6เนี่ยมีค่าเท่ากันดังนั้นเราจึงมาเปรียบเทียบเศษส่วนตัวข้างหลังต่อนะคะก็คือมาเปรียบเทียบเศษ4ส่วน5กับเศษ1ส่วน6นะคะ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเปรียบเทียบเศษ4ส่วน5กับเศษ1ส่วน6กันต่อก็ไปใช้ความรู้อันเดิมนะคะ วิธีการทำก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการที่เอาตัวส่วนเนี่ยไปหาครนนะคะซึ่งตัวส่วนของเราเนี่ยก็คือ5กับ6ครูก็ไปหาครนของ5กับ6ออกมานะคะซึ่งก็จะได้ออกมา ก็คือ 30 นะคะ ได้ครนออกมาเท่ากับ 30 ดังนั้นเราจึงทำตัวส่วนเนี่ยให้มีค่าเท่ากับ 30 นะคะ โดยเริ่มจากตัวแรกนะคะก็คือเศษ4ส่วน5เศษ4ส่วน5เนี่ยตัวส่วนเนี่ยคือ5นะคะ ไปดูที่ตัวส่วนนะคะตัวส่วนคือ5นะคะ5ทำยังไงให้ได้30นะคะ ก็คือให้เอาไปคูณกับ6นะคะ ครูก็เอา6เนี่ยไปคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เศษส่วนตัวใหม่ออกมานะคะ ก็คือเศษ24ส่วน30นะคะ เราก็เก็บจำนวนนี้ไว้ก่อน ต่อไปนะคะเราก็ มาทำนะคะเศษ1ส่วน6นะคะให้ตัวส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากับ30ต่อนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็เหมือนเดิมนะคะเศษ1ส่วน6เนาะดูที่ตัวส่วนนะคะ6เนี่ยคูณอะไรได้30นะคะเราก็จะพบว่า6เนี่ยมันคูณกับ5ได้30ดังนั้นเราก็จะเอา5เนี่ยไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ พอครูเอา5ไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะครูก็จะได้เศษส่วนอันใหม่ออกมาก็คือเศษ5ส่วน30นั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็นำเศษส่วนที่เราได้มาใหม่เนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันนะคะซึ่งเราจะเห็นว่านะคะ เศษ24ส่วน30เนี่ยนะคะจะมีค่ามากกว่าเศษ5ส่วน30นะคะ ดังนั้นนะคะเศษ4ส่วน5เนี่ยก็จะมีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน6ไปด้วยนะคะดังนั้นนะคะก็จะได้ออกมาว่า6เศษ4ส่วน5เนี่ยมีค่ามากกว่า6เศษ1ส่วน6ด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาสุดท้ายออกมานะคะก็คือ6เศษ4ส่วน5เนี่ยก็จะมีค่ามากกว่านะคะ เศษ37ส่วน6ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการทำนะคะครูสรุปให้อีกรอบหนึ่งสำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะวิธีการก็คือ นักเรียนสามารถเลือกได้2แบบก็คือ1เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ2เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะซึ่งในข้อนี้ครูเลือกใช้วิธีการเปลี่ยนเศษเกินเนี่ยให้เป็นจำนวนคละนะคะ จากนั้นนะคะพอเปลี่ยนเป็นจำนวนคละเสร็จครูก็มา ดูจำนวนนับข้างหน้าจำนวนคละนะคะ ทีนี้นะคะจำนวนนับของครูเนี่ยพบว่าเนี่ย6กับ6มีค่าเท่ากันนะคะครูก็เลยไปเปรียบเทียบเศษส่วนตัวหลังต่อนะคะก็เปรียบเทียบเศษส่วนตัวหลังเนี่ยก็ใช้วิธีการเดิมเลยที่เราเคยเรียนมาแล้วเมื่อคาบที่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะได้ออกมาว่า มันมีค่ามากกว่าดังนั้นคำตอบของเราในข้อนี้เราจึงใส่เครื่องหมายมากกว่าไปนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับนะคะตัวอย่างที่ผ่านมานี้ถ้าเกิดว่านักเรียนยังไม่เข้าใจตัวอย่างอันไหนนะคะก็สามารถศึกษาได้เพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนนะคะในหน้าที่50 51นะคะทีนี้วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองทำดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยเนี่ยก็มาสอบถามได้นะคะใน ไลน์กลุ่มหรือว่าในไลน์ส่วนตัวได้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ